แพทย์ที่โรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์เจเนอรัลกำลังตรวจสอบโครงสร้างยีนของเนื้อร้ายเพื่อดูว่าพวกมันตอบสนองต่อการรักษาอย่างไร
เนื้อร้ายทุกชิ้นมีข้อบกพร่องทางพันธุกรรมที่ก่อให้เกิดมะเร็งครับ และถ้าเรารู้ว่าข้อบกพร่องเหล่านั้นคืออะไร ก็จะช่วยให้เราเลือกใช้ยารักษาที่เหมาะสมได้ครับ
เดิมการรักษาด้วยยาจะพิจารณาโดยดูว่ามะเร็งเกิดขึ้นที่ใดในร่างกาย
เรามีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในมะเร็ง และด้วยความรู้นั้นเราจึงได้พัฒนายาชนิดใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ
การตรวจสอบเนื้อร้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นที่มีความบกพร่องของยีนได้เผยถึงเป้าหมายที่คาดไม่ถึง โดยมีการพบความผิดปกติทางพันธุกรรมที่มักเกิดกับมะเร็งผิวหนังในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลิเนดัฟมีชีวิตรอดมาได้เพราะการตรวจทางพันธุกรรม
ฉันเตรียมใจเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าคงจะไม่รอดแน่นอนค่ะ
ดัฟไม่เคยสูบบุหรี่ แต่ในวัย สี่สิบแปด เธอเป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้าย แม้จะรักษาด้วยคีโมถึงสามแบบ แต่มะเร็งของเธอก็ยังคงอยู่ แพทย์ใช้การตรวจพันธุกรรมและพบการกลายพันธุ์ของเนื้อร้าย ยาชนิดใหม่สามารถกำจัดการกลายพันธุ์นั้น และมะเร็งปอดของดัฟก็หายไปในไม่กี่เดือน
แม้แต่ตอนนี้พอคิดถึงมันแล้ว ฉันก็น้ำตาไหลเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะ มันยิ่งกว่าความฝันซะอีกนะคะเนี่ย
จะมีการทดสอบทางพันธุกรรมเพิ่มเติม และแพทย์ก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งผู้ป่วยรายอื่นๆ จะได้รับการรักษาที่สามารถกำจัดการกลายพันธุ์ของยีนในเนื้อร้ายได้อย่างแม่นยำ